ช่วงกินเที่ยว Around the World
กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์สัปดาห์นี้ก็กลับมาเจอ Nick Lenghong เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็บอกได้เลยว่าการเที่ยวทริปของนิกเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะผู้ชม ไม่ต้องเสียใจไปนะ เพราะว่านิกกับป๊าป๊านิกเนี่ยกำลังวางแผนว่าเมื่อไหร่ที่โควิดหมด เราจะเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศทันทีทันใดเลยนะ วันนี้เนี่ยนิกจะพาทุกท่านครับไปเที่ยวสาธารณรัฐเช็กนั่นเองนะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มการท่องเที่ยวทั้งหมดนี้ วันนี้เนี่ยนิกมีสถานที่ถ่ายทำสวยๆอย่างนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณร้านริวโฮพระราม 2 ด้วยนะครับ ที่มอบสถานที่สวยๆเนี่ยให้นิกได้มาถ่ายทำร้านนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นมากมายนะลองมาติดตามกันดูใน LINE แอดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเขานะครับ แล้ววันนี้เนี่ยสาธารณรัฐเช็กของนิกเนี่ยบอกได้เลยว่านิกตื่นเต้นมาก เพราะว่าเดินทางยากมาก คุยยากมาก แล้วก็ใช้ชีวิตค่อนข้างยาก แต่นิกเดินทางไปกับเฮียซ้ง แล้วก็มีไกด์ทัวร์ของเราไป เราก็ค่อนข้างสะดวกสบาย แล้ววันนี้เนี่ยสถานที่แรกที่นิกพาไปนั่นก็คือ เมืองเชสกี้คุมลอฟนั่นเองนะครับ เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองมรดกโลกที่บอกได้เลยนะว่ามันสวยตั้งแต่เดินเข้า เมืองนี้จะเป็นเมืองที่มีนาฬิกาที่ทำด้วยมือ ที่ฝังอยู่ตรงกำแพง หรือว่าจะเป็นแม่น้ำที่ตัดผ่านกลางเมืองโดยที่เมืองนี้มีกำแพงล้อมรอบในสมัยก่อน เพราะว่าเขามีสงคราม
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราพาชาวคณะกินเที่ยวลาดเวอร์เนี่ยมาท่องเที่ยวกันที่เมืองเชสกี้คุมลอฟนะครับ บอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยทุกครั้งที่เรามานะ เราไม่เคยเลยนะว่าพาใครมาแล้ว มีคนติหรือว่าบอกเราว่าที่นี่มันไม่สวยอะเฮียซ้ง บอกเลยว่าเวลาเรามาที่นี่เราจะได้ย้อนรำลึกถึงบ้านเรือนของเขาเนี่ย ในอดีตที่เขารักษาไว้ดีมาก สมแล้วล่ะที่เขาได้รับเป็นมรดกโลกนะครับ บอกเลยว่าเชสกี้คุมลอฟครั้งหนึ่งในชีวิต คุณต้องมากับเราพ่อลูกเล่งหงให้ได้นะครับ
อีกอันหนึ่งก็คือนิกเนี่ย ได้ขึ้นไปบนหอคอยกลางเมืองที่มีความสูงเกือบ10 ชั้นได้ การเดินทางขึ้นไปก็ค่อนข้างลำบากนะท่านผู้ชม เพราะว่า ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเมืองเก่า ตึกเนี้ยที่เป็นตึกสูง 10 กว่าชั้นเนี่ยก็เป็นของเก่า ฉะนั้นเนี่ยมันต้องทำการบูรณะเวลาการเดินทางขึ้นไปข้างบนก็ นิดนึงแล้วกันว่าต้องใช้แรงเยอะนิดนึง แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองก่อนไปด้วยก่อนที่จะขึ้นหอคอยนั้น แต่พอขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว บอกได้เลยว่า มันหายเหนื่อย มันได้เห็นความสวยงามของรอบเมือง เพราะตรงนี้เขาทำเป็นจุดที่สูงที่สุด ฝากไว้เลยนะท่านผู้ชมเชสกี้คุมลอฟสาธารณรัฐเช็กเป็นอะไรที่หนึ่งสถานที่ถ้าคุณชมแล้ว คุณมีโอกาสในชีวิตสักหนึ่งครั้ง คุณจะต้องไปเหยียบที่นั่น แล้ววันนี้บอกได้เลยว่าการเที่ยวทริปของนิกเนี่ยเป็นอะไรที่ตื่นเต้น แล้วก็ Amazing แล้วก็มีความสวยงามสุดๆ ยังไงก็อย่าลืมติดตามเราพ่อลูก Lenghong ด้วยนะใน